เอยอยู่ใน
O I
ตกค่ำ
R I
ก็ออก
R N
ท้องร้อง
O
อ้าปาก
A N
ถ้าใคร
I N
ต้องหนี
I I
โครกคราก
D
เปิด นี่ทางนี้ลูก อึ๊บ กับแก่
อาแบ
ตุ๊กแก
O U
พลุกพลุก
U บู
ไม่ยอม
อาไป
บ้องแบ้วมา
อาลา
ต้องรีบ
เอไป
แต่หนี
ไอไอ
บ้องแบ้ว
อาเป็น
โคกคากโคกคาก
ยาวอาเป็นเลย
จับกินเลย
เจ
ฮิกฮูก
อีตุด
นกฮูก
อาอม
มันนั่ง
อินนม
ไม่ยอม
อา
นอน
ออน
บ้องแบ้วผ่าน
อา
เห็นฮูก
อตอน
กลัวมัน
อีอ่อน
เลยรีบ
อาบิน
โครกครากโครกคราก ตะแง้วตะแง้วเจ้าแมว
ออนอุน
วิ่งวุ่น
อาปุน
ไม่ยอมหลับ
อ่อน
หลับไหล
อาไป
บ้องแบ้วแหงนหน้าถลา เข้า
ไอ
ตะครุบ
อาไป
แล้วใส่
อากิน
โครกครากโครกคราก ฉึกฉักฉึกฉัก หัวจัก
โตไต
ดึกดื่น
อินไอ
ไม่ยอมหลับ
อ่อน
บ้องแบ้ว
อัดตา
อ้าปาก
ตออ่อน
รถไฟ
อ่อนนอน
อร่อย
อินเดีย
โกรกคราก
โดด
นี่ลูก วิบวับ
จีบับ
ดาวกลับ
อาอัน
ส่องแสง
แอนอัน
สว่าง
อันอุน
บ้องแบ้ว แหน
อา
ขวาใส่
อาตน
เคี้ยวเล่น
อันอุน
กรุบกรอบ
จีอัน
โครกคราก
เจอจาด
ฝามืด
อุตู
ดวงดาว
ไอไอ
ไม่มี
อไต
ไม่มี
อาอัน
สัตว์เล็ก
ตาไต
ไม่มี
อานัน
แต่ท้อง
ออนัน
ยังคง
ออนัน
โครกคราก
เจอจาด
โครกคราก
เจอ
บ้องแบ้ว
เอออน
ไม่ยอม
แอปเปิล
หากิน
โอไอ
โอ้โอ
ไออิน
ของกิน
โอไอ
เจอแล้ว
อาไน
เด็กไม่
อมอน
โครกคราก
เจอ
จบยัง
เอ โอ
ขอบคุณ
อา